ฮัลโหล Lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามื้อนี้เด้อค่ะ มาวันนี้จะมา จะมาบอกหมู่ว่าอ่าเริ่มเห็นความอ่า เริ่มเห็นอ่าประสบการณ์ใหม่อะค่ะ แล้วนิสัยของช่างซากะมีหยังแปลกๆ หรือว่ามีหยังอ่าเกิดขึ้นกะก็อยากจะมาแชร์สู่เพื่อนเพื่อนเบิ่งค่ะ คือจั่งว่า Lifestyle by somsa แชร์และแบ่งปันเนี่ยค่ะ คือคือคือช่องช่องมันก็เป็นจั่งซี้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าช่างซามีหยังอ่าอ่าที่ดีๆอ่ะช่างซาก็มักจะเอาออกมา คือเก็บไว้คนเดียวมันมันบ่มันบ่โล่งอะค่ะ คือนิสัยก็คืออยากอยากอ่า อยากอันแชร์ค่ะ ประสบการณ์ดีๆ ที่หรืออัน ตัวเองเจออิหยังใหม่ๆจั่งซี้น่ะค่ะ นิสัยเจ้าของอยากก็จะเป็นเป็นคน อ่า เป็นคนแบบว่า คิดหยังก็ต้องได้เฮ็ดคือว่านั่นล่ะ มาค่ะ บัดนี้สิมาอั่นเว้าเรื่อง เว้าเรื่องติดคลิปติดเหลืองนะคะ ผลเสียและผลได้ ในในคนคนที่เพิ่นผ่านผ่านในจุดอ่าสร้างรายได้ของ YouTube อ่ะ เพิ่นสิเข้าใจค่ะ แต่บัดนี้อ่าขอออกโตเด้อค่ะ แบบว่า แบบว่าสิสิเว้าในมุมเจ้าของที่รู้สึกได้แล้วก็ รู้สึกได้จากคลิปเหลือง แล้วคลิป ติดลิขสิทธิ์ค่ะ คลิปลิขสิทธิ์ คลิปติดเหลือง อ่า สิเป็นแบบนี้ค่ะ คลิปคลิปอัน จดโน้ตมาเด้ก่อนทำสคริปต์ จดโน้ตค่ะ ว่าสิเว้าหัวข้อหยังแน่นะ หัวข้อวันนี้จะมี วิธีทำคลิปวิดีโอไม่ให้ติดเหลืองนะคะ มันก็จะมีแบบว่าหลังบ้านซาติดเหลืองประมาณห้าหรือหกหกคลิปนี่แหละค่ะ แต่ว่าสังซาก็เห็นทั้ง ผลเสียและก็ ผลประโยชน์ ต่อต่อช่องวิดีต่ออ่าช่องของของเจ้าของอะค่ะ อันนี้ต้องพูดถึงว่าได้ประโยชน์นะคะ ได้ประโยชน์ในในในคลิปติดเหลืองเนี่ยคือหนึ่ง ที่สังซาเห็นเนาะ อัน เวลาเขียนนั่นเขียนหัวข้อเด้อค่ะ เขียนหัวข้อนี่ อันสมอ่ามีคลิปหนึ่งเนาะเพื่อนๆก็คงจะเคย เคยเข้าไปเบิ่งอันสังซาเฮ็ดเล็บแล้วสังซาติดอันสังซาเขียนว่าอัน อันวิธีแต่งเล็บและไม่ให้เลือดเลือดน่ะมันมีเลือดค่ะสังซาก็ไปเปลี่ยนอันอันนี้แล้วล่ะไปเปลี่ยนอ่าอ่าอ่าหัวข้อไม่ให้เลือดไหลอิหยังสินะ อันนั้นคลิปนั้นก็ somsa ก็รู้แล้วว่ามันมีเลือดเพราะว่าเพิ่นก็บอกแนวทางอยู่แล้วว่าความรุนแรงอิหยังที่มีเลือดมีหยังเพิ่นก็บ่ให้เอาออกอยู่แล้วนะคะ somsa ก็เริ่มรู้ว่าอ๋อมันเป็นจั่งซี้ก็ไปแก้หัวข้อใหม่แบบว่าอย่ามีเลือดนะก็เลยไปเปลี่ยนว่าอันวิธีตัดเล็บสวยงามด้วยตัวเองอิหยังซี้แต่ว่าอันที่ว่าตัดอันตัดเล็บด้วยตัวเองสวยและไม่เลือดไหลอิหยังซี้น่ะ somsa somsa อันก็ไปเปลี่ยนแล้วเพิ่นบ่ให้เฮ็ดบัดนี้เพิ่นบ่ให้อันมีแบบนี้จ้ะบัดนี้บัดนี้ก็สิมีอันอันหนึ่งอีกคลิปคลิปอ่าที่มีเพลงลิขสิทธิ์ค่ะแล้วแล้วก็ที่มีเพลงลิขสิทธิ์เพิ่นก็บ่ให้บ่ให้เอาออกคือคุณจะอยากจะเตือนเพื่อนรุ่นน้องอะค่ะที่แบบบ่บ่ทันได้ผ่านแต่ก่อน somsa ก็คิดว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้บัดพอเรามาผ่านที่รายได้แล้วคลิปคลิปตัวเองติดเหลืองก็เลยอ่ามาแชร์ความรู้สึกให้ให้หมู่เบิ่งอะค่ะว่าอ่าที่ยังบ่ทันผ่านให้รู้นะคะว่าหนึ่งอ่าให้มีแนวทางชัดเจนค่ะแต่ว่าก็มี lifestyle อันเจ้าของแหน่ก็บ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าจั่ง somsa ยกตัวอย่างเนาะคลิปออกกำลังกายผู้ใดเป็นเพื่อนเก่าๆอ่ะจะรู้คลิปออกกำลังกายบ่ได้จักคลิปเลยค่ะสร้างรายได้บ่ได้ในช่องแบบแบบอ่ะคิดเบิ่งว่า somsa เฮ็ดผ้าเนาะแล้วก็แบ่งปันไอเดียแล้วบัดนี้ somsa ไปออกกำลังกายล้างรถอิหยังสิเพื่อนเก่าๆอ่ะจะจะจะเห็นหรือหรือไปรื้อเบิ่งคลิปก็ได้แต่ว่า somsa บ่สามารถสร้างรายได้ได้เพราะว่าหยังเพราะว่า somsa somsa ติดเหลืองสิเอาออกก็ได้แต่ว่าบ่เอาออกเพิ่นก็บ่เพิ่นมันก็สร้างรายได้บ่ได้นะค่ะนี่ล่ะสิบอกให้ว่าบางก็คือว่า somsa เฮ็ดอันคลิปอันเย็บผ้า lifestyle แบ่งปันแต่บัดไปออกกำลังกายลงคลิปก็คือบ่ได้จักคลิปเลยค่ะออกกำลังกายอันนี้จะบอกยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆให้ให้ให้มีความรู้สึกนำกันค่ะว่าเอออันช่องของเราเป็นแบบช่องของ somsa เป็นอย่างนี้แล้ว somsa ไปออกกำลังกายนั่นคือคลิปอ่าสร้างรายได้บ่ได้ค่ะก็คิดเบิ่งว่าคุณทำอาหารแล้วคุณไปเฮ็ดอีกสไตล์หนึ่งอีกสไตล์หนึ่งก็ต้องระวังไอ้ตรงนี้ด้วยค่ะว่าอย่าไปเฮ็ดอ่านอกนอกอ่านอกลู่ <laughs> อันนี้ช่างซาเล่าประวัติตัวเอ่อเอ่อแชร์ประสบการณ์ตัวเองให้เพื่อนได้เอาไปคิดนะคะ ว่าช่างซาเปิดเย็บผ้าแบ่งปันไอเดียแล้วช่างซาไปออกกำลังกายน่ะคลิปออกกำลังกายทำงานบ่ได้จักคลิปเลยค่ะ นี่แหละให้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 ยกตัวอย่างนะคะอ่าสำหรับเพื่อนๆรุ่นน้องที่สิเฮ็ดคลิปอ่าตามใจฉันโหลดได้ค่ะ แต่ว่าเวลาสร้างรายได้บ่ได้ อันนี้จะบอกไว้ก่อนเด้อค่ะ คุณโหลดได้แต่เวลาคุณผ่านคุณจะสร้างรายได้ไม่ได้ นั่นเลยค่ะ คือแบบว่าอ่าชิวๆกับเบิ่งลิขสิทธิ์ชิวๆกับเบิ่งอ่าอ่าเป้าหมายที่เจ้าของเข้ามานะคะว่าเจ้าของอ่าเฮ็ดอีหยังสินะสมมุติว่าปลูกต้นไม้ถ้าสิไปออกกำลังกายหรืออิหยังอ่ะคุณก็โหลดได้แต่ว่าเวลาให้ระวังว่าเวลาผ่านไปแล้วเอ่อทำคลิปสิทำรายได้ได้บ่ให้คิดตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเราเล่าถึงช่องตัวเองโดนแล้ว จากคลิปแบบนั้นก็เลยได้เทิงประโยชน์ คือเพิ่นก็สิบ่อยากให้มันเลอะนะคะอ่ะบอกว่าช่องเลอะก็แล้วกัน แล้วกับอ่าผู้ที่เพิ่นสิเข้ามาโฆษณาเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็อยากได้อ่าช่องที่มีคุณภาพนะอ่ะบอกตรงๆน่าจะเป็นจั่งซั้นล่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะในความรู้สึกของช่างนะ อันนี้ how to โดยเฉพาะอ่าอ่าช่างซ่าคนเดียวเลยนะคะ อันนี้คือแนวคิดของช่างซ่า แต่ว่าจะมาแชร์ความคิดให้ให้เพื่อนๆฟังค่ะ หรือเพื่อนๆมีอะไรในนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ค่ะ ให้บอกช่างซ่าด้วย อันช่างซ่าจะลบดีหรือว่าจะเอาไว้ แต่รู้แล้วล่ะว่าหนึ่งมันมันมันสร้างรายได้ไม่ได้ และมันก็สี่หรือห้าคลิปนี่แหละ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าช่างซ่าว่าถ้ามันไม่เป็นอะไรต่อช่องเราก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากจะเตือนรุ่นน้องว่าเอ่อให้ไปแนวทางตัวเองมากๆ คลิปอื่นก็ดูเอาว่ามันโหลดเขาโหลดได้อะค่ะ แต่ว่าเวลามาสร้างรายได้ก็จะเจอเหมือนช่างซ่านี่ไงช่างซ่ามีประสบการณ์คือช่องที่ทำไม่ได้หนึ่งที่ว่าปกคลิป ที่ว่าทำเล็บอันน่ะนั่นแหละแล้วก็ออกกำลังกายไม่ได้สักคลิปค่ะ เนี่ยที่ช่างซ่าเต้นอะไรไม่ได้เลยนั่นน่ะ นั่นเลยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆ ว่ามันเป็นคลิปแบบนี้กับช่องของเฮามีแนวทางแบบนี้ให้มันตรงและ balance กันแน่อหยังสินะแหละ คือผลได้ก็คือว่าผลประโยชน์ก็คือคลิปเฮามันก็สิแบบว่ามีคุณภาพขึ้นนะคะสิ่งที่เฮาเฮ็ดมามันมันบ่เป็นผลดีกับช่องเฮาอะค่ะ ที่ว่าออกกำลังกายโดยที่ว่าเจ้าของเปิดเปิดช่องอ่าแบ่งปันไอเดียแล้วก็ทำผ้าน่ะ อันนี้ก็พอเข้าใจค่ะ แล้วบัดนี้แล้วก็อีกคลิปหนึ่งคลิปไป คลิปไปที่ร้านแมคโดนัลล์ค่ะ ไปกินไอศครีม อันนั้นก็ติดเหลือง ติดเหลืองแล้วทีนี้ช่างซ่าเข้าไปอ่าน ช่างซ่าเข้าไปอ่านแล้วเขาบอกว่า ถ้าคุณจะเปิดสร้างรายได้ คุณต้องแบ่งปันรายได้นี้ให้เจ้าของลิขสิทธิ์ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ว่าช่างซ่าไม่ไม่ทำอะไรกับคลิปนั้นแล้วล่ะ คือไม่ไม่ไม่คิดว่าจะสร้างรายได้กับคลิปนั้นแล้วช่างซ่าจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ว่าคลิปที่ติดลิขสิทธิ์ อย่างสมมุติว่าเพลงหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณจะสร้างรายได้ คุณก็ต้องทำการแบ่งปันกับเจ้าของลิขสิทธิ์เขา ถ้าถ้างั้นเราถึง เราถึงระวังเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้บอกมูบอกเพื่อนค่ะ ว่าว่าช่างซ่าผ่านมาช่างซ่าเจอแบบนี้ นะคะ คลิป ตอนที่ยังไม่ผ่านน่ะ อะไรก็โหลดไปได้ค่ะ แต่เวลาผ่านน่ะ มันจะมี ใช้คำพูด ในหัวข้อคลิปด้วย อย่าให้มีความรุนแรงแล้วก็มีอะไรนั่นแหละ ที่มันก็รู้รู้กฎของของท่าน YouTube อยู่แล้วเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ อ่า นั่นแหละช่างออกกำลังกายสร้างไม่ได้สักคลิปเลย สร้างรายได้ไม่ได้เลย อยากจะบอกเพื่อนว่าช่างซ่าเย็บผ้าแบ่งปันไอเดียเนี่ย อ่าคลิปออกกำลังกายโดนตัดหมด โดนอ่าคล้ายๆกับ อ่าสร้างรายได้ไม่ได้ แล้วไอ้ที่ว่าไป เดิน ชิวๆที่กินแมคโดนัลล์ก็ ถ้าคุณจะสร้างรายเปิดสร้างรายได้ คุณต้องแบ่งปันกับเจ้าของลิขสิทธิ์ เห็นไหมคะ เห็นแนวทางแบบนี้ไหมคะ นี่แหละช่างซ่าอยากจะมาแชร์อ่าสิ่งที่ช่างซ่าเจอให้ฟังค่ะ แล้วเหรียญเหรียญก็ เหรียญก็มีลดอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่า คนอื่นก็ยังเจอเราก็เจอก็จะเป็นไรคะ ก็แนวทางเรามันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ว่าต้องการออกเอาความรู้ออกมาให้เพื่อนๆดูให้มากที่สุด ไอ้เหรียญน่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ได้มาคืนเยอะกว่าเดิม <laughs> อันนี้ให้กำลังใจคนทำ YouTube ด้วยกันนะคะ ก็ไม่ก็อยากจะแค่นี้ค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือคอมเมนต์ อ่า อ่า step แบบไหนหรือจะกล่าวอ่าให้ช่างซ่ารู้ว่าเออต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรแนะนำเรื่อง เอ่อการทำช่องหรืออะไรก็ขอบคุณมากมายค่ะ ที่จะมีไอเดียใหม่ๆมา พัฒนาช่องเราค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ อัน โอ้ยหมด <laughs> หมด ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ช่างซ่าก็อยากจะแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองรู้มาเหมือนกันค่ะว่า เออ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ย อยาก อันนี้เจอกับตัวแล้วก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ โดยแนวคิดของช่างซ่าเองนะคะ ว่าตัวเองโดนมาแบบนี้หรือมีความคิดแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่เสียสละเข้ามาฟังและมาชมช่างซ่าก็คิดแต่จะแบ่งปันและก็การให้เยอะที่สุดค่ะ ในความรู้หรือสิ่งที่ประสบพบเจอมาค่ะ ด้วยความหวังดีและปรารถนาดีกับเพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ